Money Tips ทุกเรื่องการเงินที่นี่มีคำตอบกับธนาคารกรุงเทพ
ทำอะไรอยู่น้องชาย จะสอบเหรอ
เปล่าครับพี่จะพี่จำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยผมเรียนจบตั้งนานแล้วจนผมทำงานจนป่านนี้แล้วเนี่ย ผมว่าพี่ต้องมีความปัญหาด้านความจำแน่เลย เดี๋ยวว่างๆนะผมไปซื้อพวกแปะก๊วยมาให้พี่กินแล้วกัน
เป็นอะไรอะล้อเล่นหน่อยเดียวทำเป็นเคือง จริงจังจังทำอะไรอยู่ หึ
ผมกำลังศึกษาอยู่อะพี่
ศึกษาอะไรอะ
เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ
การลงทุนนายจะลงทุนเหรอ มีที่ปรึกษายัง
ผมมีพี่เดี่ยวทั้งคน จะถามจะตอบยังกับอับดุลเนี่ยพี่ จะต้องกลัวอะไรอีกอะครับ
พี่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทุกเรื่องหรอก ถ้าเรื่องของการลงทุนเนี่ยพี่ก็ต้องการตัวช่วยเหมือนกัน และตัวช่วยของพี่ก็คือการลงทุนในกองทุนรวมนั่นเอง อยากรู้ไหมว่ากองทุนรวมคืออะไร
สนใจแน่นอนครับพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง กองทุนรวมนะครับก็คือการเก็บเงินในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะนำเงินจากผู้ที่ต้องการจะลงทุนเนี่ยนะครับคนละเล็กคนละน้อย มาลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งจะถูกบริหารจัดการด้วยผู้จัดการที่มีความรู้ความสามารถ และก็ประสบการณ์ในเรื่องของการลงทุนอย่างเป็นระบบเลย ทีนี้เราก็แค่เลือกเลือกลงทุนกับกองทุนที่คิดว่ามีนโยบายที่เรารับได้ ก็คือความเสี่ยงที่เหมาะสมกับเรานั่นเองถ้าให้พี่แนะนำเนี่ยนะครับน้องเนี่ยยังอายุน้อยอยู่ทำงานได้ไม่นานแล้วก็เงินเดือนยังไม่เยอะ น่าจะลงทุนในกองทุนที่มีสภาพคล่องค่อนข้างสูง แล้วก็ความเสี่ยงต่ำนั่นก็คือจำเป็นต้องใช้เมื่อไหร่ก็สามารถนำมาใช้ได้ อย่างเช่น กองทุนเปิดบัวหลวงธนทวี ที่ให้โอกาสผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าการฝากแบบสะสมทรัพย์อีก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการลงทุนในธนาคารต่างๆเนี่ยง่ายแล้วเราไม่ต้องไปธนาคารกันทุก ๆ เดือน
แค่เปิดบัญชีแล้วก็ซื้อกองทุนครั้งแรกที่สาขา หลังจากนั้นก็ซื้อหน่วยลงทุน กองทุนรวมบัวหลวงผ่านบริการหักเงินจากบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารเดือนละเท่าๆกัน หรือที่เรียกว่าบริการหักบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคาร เพื่อซื้อหน่วยลงทุนแบบถัวเฉลี่ยเรียกย่อๆว่า ดี ซี เอ
แล้วเจ้า ดี ซี เอ นี่มันย่อมาจากอะไรอะครับพี่
ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Averaging นะเป็นการออมแบบสม่ำเสมอเท่าๆกันทุกๆเดือนแบบนี้ต่อไปนี้ก็คือสะดวกมากเลย
ถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องใช้เงินก้อนลงทุนด้วยใช่ไหมครับ
ก็ถูกแต่ว่าธนาคารเนี่ยจะมีการจำกัดมูลค่าขั้นต่ำของการซื้อในครั้งแรกเหมือนกัน อย่างเช่นกองทุนเปิดบัวหลวงธนทวีเนี่ยจะมีการตั้งมูลค่าขั้นต่ำเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หลังจากนั้นก็คือจะ หนึ่งพัน บาทหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เราสบายเลย โอเค ข้อมูลครบ
ครบครับ
นั้นจะลงทุนเริ่มต้นที่กี่ล้านดีครับน้องชาย
ต้องถามพี่ชายดีกว่าครับ
<laughs>
Money Tips ทุกเรื่องการเงินที่นี่มีคำตอบกับธนาคารกรุงเทพ